สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะจัดกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับภาคส่วนต่างๆในการปรับปรุงภูมิทัศน์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สร้างรอยยิ้มให้กับชาวชุมชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานตรวจเยี่ยมกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมศรีสมานซึ่งเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันพัฒนาในหลายพื้นที่ทั้งโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีชุมชนหมู่บ้านมิตรประชาวัดเรืองเวทมงคลและคลองบ้านเก่าจังหวัดนนทบุรีเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามโครงการจิตอาสาพระราชทานโดยมีข้าราชการจากหน่วยขึ้นตรงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมส่วนราชการในพื้นที่ตลอดจนประชาชนในพื้นที่โดยรอบเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมประกอบด้วยการทาสีจราจรและศาลารถเมล์ทำความสะอาดเก็บขยะตัดแต่งกิ่งไม้ในแต่ละพื้นที่เพื่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดีของประชาชนในพื้นที่โดยรอบรวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้ปลัดกระทรวงกลาโหมยังมอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีและมอบถุงยังชีพรวมถึงยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนหมู่บ้านมิตรประชาอีกทั้งได้ลงพื้นที่สำรวจคลองบ้านเก่าเพื่อหาแนวทางการพัฒนาปรับปรุงสภาพน้ำให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยซึ่งนับเป็นความร่วมมือที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งรัฐและห้างร้านต่างๆในพื้นที่โดยรอบเพื่อคนในชุมชนโดยรอบสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพื้นที่ศรีสมาน
เราก็มาร่วมกัน ดูแล ชาวบ้านในชุมชนนะครับมีการ เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงให้ของเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ ไป ทำความสะอาดวัดเรืองเวชนะครับซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่ติดกับทางสำนักงานปลัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาดูพื้นที่คลองบ้านเก่านะครับซึ่งเราก็ จะพยายามให้การสนับสนุนทางเทศบาลนครปากเกร็ดในการทำให้คุณภาพน้ำในคลองบ้านเก่าดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็กิจกรรมที่ทำตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับชุมชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงกับ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพื้นที่ศรีสมานนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก ชุมชนด้วยดี
ในส่วนของกองทัพบกโดยกำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่310ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำนุบำรุงศาสนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบริจาคน้ำจำนวน 3,000 ลิตรให้กับสำนักสงฆ์เขาตามากอำเภอเมืองตากจังหวัดตากเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคในพื้นที่สำนักสงฆ์ซึ่งการทำดีนั้นทำได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ กองทัพบกรณรงค์ส่งเสริมความรู้เรื่องการตรวจ ATK ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข พร้อมกับใช้ทุกศักยภาพที่มีในการดูแลช่วยเหลือประชาชนรับมือโอไมครอน พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกโดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกได้มอบให้หน่วยทหารประชาสัมพันธ์สร้างการตระหนักรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัวเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นและให้หน่วยพิจารณาให้กำลังพลและครอบครัวเรียนรู้การตรวจหาเชื้อโควิดด้วย ATK ด้วยตนเองจากเดิมที่มีการจัดตรวจคัดกรองกำลังพลที่ปฏิบัติงานณที่ตั้งหน่วย โดยเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ปรับเป็นการตรวจคัดกรองด้วยตนเองมุ่งเน้นป้องกันโรคในระดับบุคคลเป็นสำคัญ ทั้งนี้ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะจะปรับให้กำลังพลตรวจคัดกรองหาเชื้อด้วย ATK ด้วยตนเองก่อนการปฏิบัติงานภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกหรือสบคทบ.ให้เป็นไปตามมาตรฐานเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมนี้ควบคู่กับการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคแบบครอบจักรวาลจัดกำลังพลปฏิบัติงานณที่ตั้งหน่วยไม่เกิน50%นอกจากนี้สบคทบ.ยังได้มอบหมายให้โรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศจัดตั้งศูนย์ประสานการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 โรงพยาบาลทหารบกเพื่อรองรับการรักษาผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือผู้ป่วยสีเขียวแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation รองรับการดูแลผู้ติดเชื้อให้สามารถเข้าถึงระบบการรักษาอย่างทั่วถึงให้หน่วยทหารจัดเตรียมพื้นที่ในค่ายทหารสำหรับเป็นพื้นที่แยกกักตัวในชุมชนและใช้ศักยภาพหน่วยทหารสนับสนุนส่วนราชการในพื้นที่เตรียมความพร้อมด้านทรัพยากรเตียงเครื่องมือยานพาหนะและบุคลากรสายแพทย์เพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม โดยในขณะนี้กองทัพบกนะคะได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 10 แห่งค่ะรองรับ 2,508 เตียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครประจวบคีรีขันธ์ยโสธรนครราชสีมาสกลนครสงขลากาญจนบุรีและนครศรีธรรมราช โดยมีผู้เข้ารับการรักษาแล้วจำนวน 1,003 เตียงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองโดยร่วมกับกรมควบคุมโรคตรวจคัดกรองหาเชื้อและตรวจรักษาโควิด -19 แบบครบวงจรจำนวน 2 แห่งได้แก่มณฑลทหารบกที่ 11 และแหล่งชุมนุมนายทหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบกมียอดสะสมผู้เข้ารับการตรวจ 48,167 ราย สำหรับการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบกซึ่งมีการเตรียมความพร้อมในการรองรับทั้งกำลังพลครอบครัวและประชาชนทั่วไปให้เข้าถึงระบบการรักษาอย่างทั่วถึงตลอดจนได้สนับสนุนการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 แบบแยกกักตัวที่บ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการรักษาอีก 610 ราย โดยมีศูนย์เคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกคอยอำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้ติดเชื้อส่งเวชภัณฑ์และยารักษาโรคค่ะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมา พันเอกวรินทร์ยอดจันทีผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 บอกว่าได้เตรียมโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ขนาด 60 เตียงค่ะ โดยใช้อาคารกองร้อยเสนารักษ์สนับสนุนที่ 1 ภายในกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ค่ายสุรนารี เพื่อรองรับกำลังพลและประชาชนที่ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มสีเขียวที่มีอาการไม่รุนแรง พร้อมทั้งเป็นสถานที่กักตัว ภายหลังพบว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา ได้ตรวจสภาพความพร้อมแล้วในเบื้องต้น ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนผู้ติดเชื้อเฉลี่ยวันละประมาณ 700-800 รายต่อวันค่ะ กองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่ 3 ผลักดันบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งเป็นผู้ต้องกักเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจำนวน 141 คน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองมอบหมายให้หน่วยประสานงานชายแดนไทยเมียนมาหรือ TBC ประจำพื้นที่ 1 ฝ่ายไทย ร่วมกับกองร้อยทหารม้าที่ 3 กองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 และตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายดำเนินการผลักดันคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งเป็นผู้ต้องกักออกนอกราชอาณาจักรจำนวน 141 คน ณ บริเวณจุดผ่านแดนถาวร สะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 2 บ้านสันผักคี อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยประสานขอความร่วมมือกับชุดประสานงานชายแดนไทยเมียนมา หรือ TBC ฝ่ายเมียนมา ให้มีหน่วยงานทหารฝ่ายเมียนมา เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็ก มาร่วมในการรับตัวบุคคลดังกล่าวด้วย เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ส่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 14 โดยกองร้อยทหารราบเคลื่อนที่เร็ว ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนระยะไกลที่ 4 กองกำลังนเรศวร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบบ้านร้างในพื้นที่ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พบว่ามีคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 15 คน หลบซ่อนอยู่ภายใน ในขณะที่ตรวจสอบพบรถยนต์ต้องสงสัย จึงเข้าสอบถาม พบพิรุธ หลังจากนั้นพบข้าวกล่อง 37 กล่อง ซึ่งผู้ต้องสงสัยให้การยอมรับว่านำมาส่งให้กับต่างด้าวทั้ง 15 คน หน่วยจึงได้ทำการตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 พบผลเป็นบวก 3 คน ผลเป็นลบ 12 คน จึงดำเนินการส่งตัวบุคคลต่างด้าวและคนส่งข้าวให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ หมดเวลาสำหรับ VR Soldier นะคะ ช่วงต่อไปติดตามรับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 สวัสดีค่ะ